มันมีประเด็นของอาจารย์ปานเทพซึ่งอันนี้น่าสนใจนะน่าสนใจอีกหนึ่งเรื่องนะคะ วันที่กระทรวงการต่างประเทศมาชี้แจงอะที่เป็นข้อๆเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งถือว่าชี้แจงได้ละเอียดตามข้อสงสัย แต่ส่วนจะชี้แจงได้ได้ชัดเจนถูกต้องไม่ถูกต้องนั่นอีกประเด็นนึงเนาะ แต่มันมีช่วงหนึ่งที่ในการแถลงข่าวพูดถึงเรื่องของพระบรมราชโองการ การประกาศกำหนดเขตไหล่ทวีปของไทยปี สองพันห้าร้อยสิบหก อะค่ะ ซึ่งทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็มีการแถลงในประเด็นนี้ แล้วก็แบ็กกราวด์ข้างหลังก็มีการหยิบเอาตัวอย่างของพระบรมราชโองการเนี่ยมาโชว์กับสื่อด้วยว่าเนี่ย เนี่ยเห็นเห็นพระบรมราชโองการนี้ไหม ปรากฏว่าอาจารย์ปานเทพ ท่านดูละเอียดแล้วท่านบอกว่า สิ่งที่กระทรวงการต่างประเทศแถลงและไฮไลท์เนี่ย มันถูกตัดตอนอะ เอามาแถลงไม่ครบ เอามาแถลงไม่หมด นะ อ่ะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังกันแล้วกันนะ เป็นประเด็นน่าสนใจ อาจารย์ปานเทพบอกว่าจากเอกสารของกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศที่ได้มีการแถลงข่าว น่าประหลาดใจตรงที่มีการนำเสนอสไลด์ลำดับที่ สิบสอง นะคะ อ่า เอ่อ ยิมถ้ายิมเอาภาพ สไลด์ขึ้นมาได้ก็ดีนะคะ คุณผู้ชมจะได้เห็นไปพร้อมๆกันเนาะ เป็นภาพพระบรมราชโองการที่มีสองแผ่นนะคะ แล้วก็มีเส้นไฮไลท์กับกรอบสีแดงๆ
อืม
อ่า เขาไปเอา อ่ะ โอเค อันนี้นะ มีการเสนอสไลด์ในหัวข้อภาพว่าพระบรมราชโองการประกาศกำหนดเขตไหล่ทวีปของไทยปี สองพันห้าร้อยสิบหก โดยทั้งข้อความมีการขีดเส้นคำว่าสิทธิอธิปไตย ด้านซ้ายมือนะคะ มีการทำกรอบแดงๆ สิทธิอธิปไตย ในตอนต้นของพระบรมราชโองการ แล้วก็มีการนำเสนอพระบรมราชโองการย่อหน้าที่สาม โดยเน้นกรอบสี่เหลี่ยม สีแดงว่าจุดเริ่มต้นของเส้นแบ่งเขตไหล่ทวีปนั้นจะเป็นไปตามที่ได้ตกลงกัน แล้วก็มีการไฮไลท์สีเหลืองเน้นอีกย้ำหนึ่ง เน้น เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นไปตามที่จะได้ตกลงกัน การเขียนข้อความดังกล่าวทำให้สังคมหรือครม.หลงประเด็นไปว่า พระบรมราชโองการประกาศเขตไหล่ทวีปอาจเปิดทางให้ตกลงกันอย่างไรก็ได้ อันเป็นการดำเนินการตามในรูปแบบ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ก็ได้ แต่ความจริงแล้วการนำเสนอของกระทรวงการต่างประเทศในภาพนี้มีเจตนานำเสนอเน้นไม่ครบคำตามพระบรมราชโองการ เพราะถ้าไปดูข้อความในฉบับเต็มนะคะ เขาจะเขียนแบบนี้บอกว่าจุดเริ่มต้นของเส้นแบ่งเขตไหล่ทวีปนั้นจะเป็นไปตามที่ได้ตกลงกัน โดยยึดถือมูลฐานแห่งบทบัญญัติของอนุสัญญาว่าด้วยอาณาเขตและเขตต่อเนื่อง ซึ่งกระทำณกรุงเจนีวาลงวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ดังนั้นพระบรมราชโองการประกาศกำหนดเขตไหล่ทวีปของไทยปี หนึ่งหก จึงมีความหมายคือ หนึ่ง ราชอาณาจักรไทยปฏิเสธการประกาศเส้นเขตไหล่ทวีปของกัมพูชาที่ไม่ได้ยึดกฎหมายทะเลสากล เพราะว่าไปลุกล้ำทะเลอาณาเขต สิบสอง ไมล์ทะเลรอบเกาะกูด ลุกล้ำเขตทะเลต่อเนื่อง ยี่สิบสอง ไมล์ทะเลรอบเกาะกูด แล้วก็ลุกล้ำเส้นมัธยะที่ลากจากหลักเขต เจ็ดสิบสาม สอง ราชอาณาจักรไทยประกาศกำหนดเขตไหล่ทวีปโดยยึดกฎหมายทะเลในสากลในขณะนั้น คือบทบัญญัติอนุสัญญาว่าด้วยอาณาเขตทางทะเลและเขตต่อเนื่อง ซึ่งกระทำณกรุงเจนีวาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งราชอาณาจักรไทยได้ให้สัตยาบันไว้แล้วเมื่อ สอง กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สาม หากจะมีการเจรจาเรื่องเส้นเขตไหล่ทวีปกับประเทศใกล้เคียงในอนาคต ต้องยึดมูลฐานจากกฎหมายทะเลสากลเท่านั้น คือบทบัญญัติของอนุสัญญาว่าด้วยทางทะเลอาณาเขตและเขตต่อเนื่องซึ่งกระทำณกรุงเจนีวาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด และย่อมไม่ใช่การ เอ่อ ไม่ใช่เส้นเขตแดนตามประกาศเส้นเขตไหล่ทวีปของกัมพูชาปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ และมีความหมายว่าไม่ได้เปิดโอกาสให้นักการเมืองไปเจรจากับชาติใดตามอำเภอใจ โดยไม่ยึดมูลฐานแห่งบทบัญญัติของอนุสัญญาว่าด้วยทางทะเล คือถ้าคุณดูในเอกสารฉบับนี้ด้านขวามือนะคะ มันจะมีประโยคต่อเนื่องอ่ะ อันนี้เป็นการยืนยันจากตัวเอกสารนะ เขาขีดกรอบแค่ว่าจุดเริ่มต้นของเส้นแบ่งเขตไหล่ทวีปจะเป็นไปตามที่ได้ตกลงกัน แล้วก็หยุดไฮไลท์อยู่เพียงเท่านี้ แต่ถ้าอ่านต่อเขาจะเขียนว่าโดยยึดถือมูลฐานแห่งบทบัญญัติของอนุสัญญาว่าด้วยทะเล
อืม
อาณาเขตและเขตต่อเนื่องซึ่งกระทำณกรุงเจนีวา คำถามคือถ้าคุณปานเทพตั้งคำถามว่าแล้วทำไมคุณให้ไม่คุณไม่ไฮไลท์ให้หมดอ่ะ
เออ
ไปไฮไลท์แค่แบบว่า
ไอ้ที่สำคัญน่ะไม่ไฮไลต์ ที่สำคัญน่ะไม่ไฮไลต์
เออคุณไปไฮไลท์เฉพาะที่ว่าเป็นไปตามที่ได้ตกลงกันน่ะ
อา
คุณแล้วคุณจบไฮไลท์แค่เนี้ย
อา
อันนี้เป็นความเป็นความตั้งใจหรือไม่อย่างไรอ่ะ
ไม่ เอ
อันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามนะ
อ ๆ ๆ ๆจะถามอันนี้แหละ เพราะว่า เพราะว่าอันนี้มันเป็นเทคนิคนะ
อืม
คือกระทรวงการต่างประเทศกำลังใช้เทคนิคแบบการเมืองอะ นึกออกไหม เวลา เวลาฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเขาจะ จะโจมตีหรือแก้ต่างกันเนี่ย ก็ ก็จะหยิบวิธีแบบเนี้ย พูดความจริงเหมือนกัน แต่พูดครึ่งหนึ่ง เน้นเหมือนกัน แต่เน้นครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งไม่เน้น ไม่เน้นก็เลยคิดว่า ไม่ใช่สาระสำคัญของ ของเรื่อง ดีที่ว่าเรามีเนี่ย อย่างเงี้ย คนอย่างอาจารย์ปานเทพ คนอย่างคุณคำนูณ สิทธิสมาน ซึ่งคนพวกเนี้ยเขาก็ไม่ได้เป็นนักการเมือง ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอะไรหรอก แต่ว่า เขาทำการบ้านเรื่องพวกนี้ เขาจับเรื่องประเด็นพวกนี้มานาน จำได้ไหม เออ คือเจรจาได้ แต่เจรจาภายใต้เงื่อนไขอะไร ใช่ไหม
อืม
คือเน้นแต่ว่าให้เจรจากัน
ค่ะ
แต่เจรจาไอ้ประโยคถัดมาวรรคถัดมาเนี่ยนะ
อืม
เคาะ เคาะ หนึ่ง แป้นพิมพ์ดีดเนี่ย โดย ยึดมูลฐานเห็นไหมไอ้คำว่าโดยยึดมูลฐานเนี่ยสำคัญมูลฐานเรื่องอะไรเรื่องสนธิสัญญาเจนีวาเรื่องกฎหมายทางทะเลทางสากลอ่ะเห็นไหม เพราะอะไรเพราะเราเนี่ยยึดสนธิสัญญายึดหลักสากลทางทะเลแต่เพื่อนไม่ยึดไง วันจะไปเจรจาถ้าเพื่อนจะมาเจรจาได้ก็ไม่อยากทะเลาะกันหรอก แต่ต้องอยู่บนฐานของอันนี้ หัวใจคือตรงนี้ไง
อืม
เออ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ออกมาด้อยค่าคนที่พูดเรื่องนี้ว่าเป็นความคิดสัปดนเป็นความเลวไม่ใช่ เขาเลยเรื่องประเด็นเรื่องเกาะกูดมาแล้ว นะ คือเอาละข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศก็รักชาติรักบ้านรักเมืองคนอื่นที่ไม่ใช่อยู่กระทรวงต่างประเทศเขาก็รักชาติได้เหมือนกัน เออแล้วก็เอาเอาข้อมูลมากางมาเถียงกันสิ ถูกไหมครับเออไม่ใช่ว่าพอกระทรวงต่างประเทศพูดมาถูกหมดเลยไม่ใช่ยุคหนึ่งกระทรวงการต่างประเทศที่มีรัฐมนตรีเป็นลูกน้องทักษิณก็เคยออกพาสปอร์ต เป็นเรื่องเร่งด่วนให้เหมือนกันเห็นไหม เออนั่นน่ะ ไม่อยากจะเอ่ยชื่อตายไปแล้ว นะ คือมันก็ต้องมีการตรวจสอบกันไงภาคประชาชนเขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำแบบนี้ นะเอออย่าไปเที่ยวบอกเขาว่าโอ้โหนี่คลั่งกันใหญ่เลยอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ใช่คุณเอาเหตุผลมาเถียงเขาสินะว่าว่าเนี่ยที่เขายกขึ้นมาเนี่ยที่ปานเทพเขาพูดเนี่ยมันไม่จริง นะ อะไรแบบนี้นะครับ
อืม
หรือหรืออย่างอีกคนหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้คุณคำนูน
อืม
คุณคำนูนสิทธิสมานอดีตสวนะนี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะที่ก็ เวลาอธิบายเรื่องนี้นะ คุณคำนูนนี่ไม่มีลีลาของการปลุกระดมนะแต่เป็นเป็นลักษณะของการให้ข้อมูลในเชิงวิชาการเอาหลักฐานเอาเอกสารต่างๆมาหักล้างกันแล้วก็เห็นภาพเมื่อวานคุณคำนูนไปให้สัมภาษณ์ในรายการของแนวหน้าออนไลน์นะครับสีสันการเมืองแบบเด้งๆโดยคุณบุรดมจิตดอนในประเด็น
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยนะครับ ประเด็นสำคัญที่คุณคำนูน พูดเนี่ยพูดหลายเรื่อง นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจรจาของทั้งสองชาติที่ไม่คืบหน้านะอันนี้ก็ตรงกับที่คุณหนิงเล่าให้ฟัง ว่าเพราะกัมพูชาต้องการเพียงนำทรัพยากรพลังงานขึ้นมาใช้โดยตกลงแบ่งปันผลประโยชน์กับไทยแต่ไม่ต้องการพูดคุยเรื่อง เส้นเขตไหล่ทวีป นะ
อืม
จนกระทั่งว่า โดยอ้างว่ารัฐธรรมนูญกัมพูชาไม่อนุญาตให้เปลี่ยนแปลงเขตแดนในขณะที่ฝ่ายไทยย้ำว่าต้องเจรจาคู่กันทั้งเรื่องเส้นเขตแดนและเรื่องพลังงานจนเกิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ขึ้นมา ซึ่งก็คุณคำนูนมองว่าด้านหนึ่งกระทรวงการต่างประเทศของไทยก็ต้องรักษาหลักการแต่อีกด้านหนึ่งก็ต้องโอนอ่อนผ่อนตามกระทรวงพลังงาน และฝ่ายการเมืองที่เห็นประโยชน์ของการนำปิโตรเลียมมาใช้ นะครับ คือคือด้านหนึ่งเนี่ยก็ต้องพยายามรักษาหลักการแต่อีกด้านหนึ่ง แล้วแต่ว่าการเมืองยุคไหนเป็นอย่างไรประมาณอย่างนี้นะครับ ในทางกฎหมายระหว่างประเทศการบอกว่าเกาะกูดเป็นของไทยไม่ได้หมายความเฉพาะตัวเกาะที่มีน้ำล้อมรอบเท่านั้นแต่เกาะกูดยังมีทะเลอาณาเขตของตนเอง รวมถึงในบางกรณียังมีไหล่ทวีปและเขตเศรษฐกิจจำเพาะของตนเองซึ่งไปตามเป็นไปตามอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเลหรือว่า อันโคลส ปี หนึ่งเก้าแปดสอง นะเรื่องนี้เนี่ยคุณคำนวณบอกต้องจับประเด็นให้ถูก ไม่ว่าจะเป็นแผนที่กัมพูชาที่ลากเส้นผ่านเกาะกูดหรือแผนที่เดินเรือฝรั่งเศสที่ลากเส้นจดขอบเกาะกูดฝั่งตะวันออกจากนั้นเว้นไว้แล้วลากใหม่มาที่ขอบเกาะกูดฝั่งตะวันตกไปทางอ่าวไทย หรือแม้แต่ เอ็ม โอ ยู ปี สี่สิบสาม ที่เขียนแผนที่โดยลากเส้นเว้าเป็นรูปตัวยูล้อมเกาะกูดทางทิศใต้ล้วนไม่ถูกต้องทั้งสิ้น ที่กล่าวมานี้คือเส้นด้านบนที่ลากออกจากหลักเขต เจ็ดสิบสาม ไปทางทิศตะวันตกก่อนจะวกลงทิศใต้เกิดเป็นเส้นด้านล่าง หากเส้นด้านบนไม่อาจยอมรับได้แล้วเส้นด้านล่างด้านข้างจะมาได้อย่างไร นะ ทั้งนี้กระทรวงต่างประเทศเนี่ยนะคุณคำนูนบอกว่า กระทรวงต่างประเทศชี้แจงว่า เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ไทยไม่ได้ยอมรับการลากเส้นของกัมพูชาว่าถูกต้อง เพียงแต่ยอมรับการมีอยู่ของเส้นดังกล่าวเพื่อเจรจาเท่านั้น แต่หากมาทำความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เนี่ยจะแบ่งพื้นที่ทับซ้อนเป็นสองส่วนก็คือแบ่งเป็นที่เราใช้คำว่าเส้นละติจูดที่ สิบเอ็ด องศาเหนือเนี่ยนะครับข้างบนกับข้างล่างนะข้างบนก็เจรจาเรื่องเขตแดนข้างล่างเจรจาเรื่องผลประโยชน์ นะแต่ต้องคุยสองเรื่องควบกันไปจะแยกไม่ได้นะ อันนี้ มันก็เป็นความฉลาดของกระทรวงการต่างประเทศแต่ว่ามันก็มีข้อเสียเพราะมุมหนึ่งแม้กระทรวงการต่างประเทศหรือนายกจะบอกว่าไทยไม่ได้ยอมรับความถูกต้องของเส้นที่กัมพูชาลากและไม่มีผลใดทางกฎหมายแต่อีกมุมหนึ่ง ก็สามารถมองได้ว่า ลำพังเพียงการยอมรับการมีอยู่ของเส้นที่กัมพูชาลาก แม้ไทยจะไม่ยอมรับความถูกต้องของเส้นนั้น หากมีกรณีพิพาทจนต้องนำไปสู่การตัดสินทางกฎหมายในอนาคตกัมพูชาก็อาจหยิบยกไปอ้างอิงได้ว่าไทยยอมรับโดยปริยายหรือเจอกับหลักกฎหมายปิดปากดังกรณีของศาลโลกในปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้า เรื่องเขาพระวิหาร แล้วท้ายที่สุดศาลโลกก็ตัดสินว่าการที่ฝ่ายไทยรับแผนที่ฝรั่งเศสมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด โดยไม่ทักท้วงทันทีหรือทักท้วงในเวลาต่อมาเท่าที่จะทำได้ รวมถึงกรณีที่สมเด็จ กรมพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพเสด็จไปเขาพระวิหารเห็นมีการชักธงชาติฝรั่งเศสในปี สองสี่เจ็ดสอง แต่ก็ไม่ได้ทักท้วงเท่ากับไทยเรายอมรับแผนที่นั้นโดยปริยายตามหลักกฎหมายปิดปากนี่คือคือประสบการณ์ ที่คุณคำนูนยกขึ้นมาว่า มันมีบทเรียนมาแล้วในอดีตนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไทยไม่ควรรับเส้นดังกล่าว แต่ต้องให้กัมพูชาไปขีดเส้นมาใหม่ โดยเคารพอธิปไตยของไทยนะ เนี่ย
อืม
เนี่ย นี่เขาก็มีข้อมูลนะ
ค่ะ
มาอธิบายให้เห็นภาพเลยว่า เออ โอเค ด้านหนึ่งเราก็เข้าใจกระทรวงการต่างประเทศแหละว่า ล็อกไว้ว่าต้องคุย สอง เรื่อง แต่อีกด้านหนึ่งมันมีจุดอ่อนไง กัมพูชาบอก การที่คุณ คุณยอมคุยกับเราแสดงว่า คุณยอมรับการมีอยู่ของเส้นนี้ ไอ้เส้นที่ลากกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า
อืมค่ะนี่คืออันตรายค่ะ
ใช่ไหม เออนี่ไง
นี่คืออันตรายของเรื่องนี้ที่
เออ คือเอาแหละมันอาจจะออก
ที่คนไม่ค่อยพูดถึงอะ
ออกได้ สอง ทางก็ได้ มองนรกแบบโลกสวยนะคุณหนิง เออ กัมพูชาเขาคงไม่อะไรเราหรอกนะ ถึงเวลาก็คุยกันดี ๆ แบบเพื่อน เพื่อนบ้านกัน แต่อีกทางหนึ่งอะ เฮ้ย
<chuckles>
เออ แล้วเกิด แล้วเกิดมันคุยไม่ดีล่ะ แล้วเกิดคิดไม่ดีล่ะ
เออ
เราก็เสียหายซึ่งที่ผ่านมามันก็มีบทเรียนมาแล้วไง
ค่ะ ก็นั่นน่ะสิ ก็นั่นไง
เออ
เออ เป็นเพื่อนบ้านกัน แต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องแบบ ยอมไปเสียทุกเรื่องอะ เราก็ต้องอยู่บนหลักการความถูกต้อง
เออ
ใช่ไหมคะ เออ เรื่องมันต้องอยู่บนความถูกต้องก่อนน่ะ แล้วถึงจะคุยกันได้ ใช่เปล่า แต่อันนี้คือ มันไม่ถูกต้องอะ มันไม่ได้เริ่มต้นจากความถูกต้อง แล้ว อันเนี้ยมันก็เป็นความเสี่ยงที่เราถ้าเราไม่
อืม
ไม่หืออือใด ๆ อะ กับไอ้เส้นนั้นน่ะ มันอาจจะเป็นช่องว่างที่ทำให้เราเสียพื้นที่ที่มันควรจะเป็นของเราต่อไปก็ได้นะคะ อ่า อีกสักคนหนึ่งก็แล้วกันนะ แสดงความเห็นในเรื่องนี้ คุณสมชาย แสวงการนะคะ อดีตสวนะคะ แสดงความเห็นในเรื่องนี้ หนึ่ง พื้นดิน สอง น่านน้ำภายใน และ สาม ทะเลอาณาเขต และ สี่ อากาศ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ถ้าไปยอมรับการที่กัมพูชาตีเส้นผ่ากลางเกาะกูด หรือจะลากแบบศรีธนญชัยตีอ้อมลงมาแล้ววกกลับเข้าไปกลางอ่าวไทยต่อ ทำให้กินอาณาเขตแดนอธิปไตยทางทะเลในอ่าวไทย แล้วก็อ้างว่าทับซ้อนกันมากถึง สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร เกือบ หนึ่งในสาม หรือว่าเกือบครึ่งหนึ่งของอ่าวไทยเนี่ย ไม่ว่าคณะรัฐบาลไหนจะเจรจาคนละครึ่งกับกัมพูชาหรือแบ่งกันอย่างไร หรือจะอ้างว่าเอาพลังงานมาใช้ก่อนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับเขตแดน โดยไม่เจรจาหลักเขตทางทะเลให้ยุติชัดเจนตามกฎหมายสากล ก็เท่ากับเราไปยอมเสียอธิปไตยทางทะเลอาณาเขตในอ่าวไทย อย่างน้อยหนึ่งในสาม
อืม
หรือเกือบครึ่งให้กับกัมพูชาแน่นอน ทั้งในวันนี้และวันหน้า ซึ่งหมายรวมถึงทรัพยากรในทะเล ใต้ทะเลทั้งหมด รวมถึงท้องฟ้าอากาศเหนือท้องทะเลนั้นด้วย แฮชแท็ก ไม่เสียดินแดนตรงไหน คนไทยรู้ทัน นะคะ ยิมเอารูปแผนที่มาตอกย้ำกันอีกครั้งหนึ่ง แผนที่อาจารย์
อืม
ปานเทพเนี่ย แผนที่อาจารย์ปานเทพ เห็นว่ารูปนี้คือชัดเจนที่สุดนะ เส้นสีแดงๆเนี่ย มันลากกินพื้นที่อ่าวไทยขึ้นมาเกือบครึ่งนึง เหมือนที่คุณสมชายบอกอะหนึ่งในสามอะ
อา อา
เออ เนี่ยคุณจะยอมเหรอ คุณจะยอมให้ ให้เขาไปกินพื้นที่อ่าวไทย ทั้งที่มันเป็นของเราหรือเปล่า และเนี่ยคุณเห็นเส้นประใช่ไหมคะ ข้างบนข้างล่างเนี่ย ถ้าเราไปคุยข้างล่างก่อน แปลว่าเราก็ไปยอมเส้นสีแดงที่เขาขีดเอาไว้ อันนี้คือสิ่งที่พี่ก้องอธิบายเมื่อกี้
ถูก สีแดงเนี่ยนะ
และคุณสมชายกำลังพูดถึง
เออมันเว้ามาตั้งเยอะนะ
ใช่
เออ
ถึงมันจะไปเว้าเกาะกูดเนี่ย แต่เห็นพอ พอเว้าปุ๊บก็กลับมาเป็นตัวยูเหมือนเดิม แล้วไปกิน พื้นที่เรา
อืม
เหมือนเดิม
<chuckles>
ไปเว้าแค่เกาะกูดเพื่อที่จะบอกว่า
อา
"เห็นไหม ฉันไม่ได้เอาเกาะกูดของเธอ" แต่ประเด็นมันไม่ใช่เกาะกูดไงคะ
อา
ประเด็นคือพื้นที่ หนึ่งในสาม ของอ่าวไทยของเรา ที่เขาไปขีด ทับเส้น แล้วเรา แล้วเราเหมือนกับเราก็ไปแบบ "โอเค ตรงนี้มันเรามาแบ่งกันเถอะ" อย่างเงี้ย มันใช่เหรอ
เออ
<chuckles> มันใช่เหรอ
คือขีดไปรัง เอาพูดง่าย ๆ เหมือนเอา เอาให้เห็นภาพนะ มารังวัดปักเขตที่ดินล้ำไร่เรามาสัก เศษ หนึ่งส่วนสาม อย่างเงี้ยนะ เออ แล้วมีปัญหากันว่า
อืม
โอเค ๆ เดี๋ยวเรากระเถิบให้ก็ได้นะ เหลือ หนึ่งส่วนห้า มันก็ยังกินพื้นที่เราอยู่ดีอะ
อืม อืม ก็ก็มันเป็นพื้นที่เราตั้งแต่แรกใช่ไหม
ถูกไหมเออโอเค ใน ใน ในเขตที่มีปัญหากันที่มันบุกรุกเรามาเนี่ย มันมีทองคำอยู่
ค่ะ
เราบอก ไอ้เพื่อนบ้านขี้โกงก็บอกว่า "ไม่เป็นไรเรื่องเขตแดนเดี๋ยวเราเข้ามาคุยกัน มันเครียดนะ เรามาคิดกันดีกว่าว่า
เออเรามาแบ่งทองกันดีกว่า
เออ ไอ้ทองใต้พื้นดินเราจะขุดกันยังไง แล้วจะแบ่งกันยังไง คือจริง ๆ มึงไม่มีสิทธิ์ตรงนี้"
<chuckles>
ถูกไหมล่ะ เออ มัน ทองมันอยู่ในเขตเรา
เออ
ถ้าเราไปยอมตรงนั้นปุ๊บเนี่ย
เออ
เดี๋ยวอีกหน่อยก็ไปฟ้องศาลอีกว่า อันนี้เป็นเขตของผมนะครับ อ้าว ทำไมคุณว่าอย่างงั้นล่ะ ก็
อืม
การที่เขายอมให้ผมมาขุดทองด้วยนี่แสดงว่าเขายอมรับไอ้เขต
เออ
หมุดที่ผมปักเอาไว้แล้ว เห็นไหม
ใช่ ใช
มีเพื่อนบ้านแบบนี้เนี่ยนะ
่
เผลอไม่ได้นะ
<chuckles>
แล้วที่สำคัญอีกนะ เรามีคนดูแลบ้านที่ก็ไม่น่าไว้วางใจอีกนะ
อืม ๆ
ประเด็นเนี่ยคนเขาไม่ไว้วางใจ สอง เรื่อง หนึ่ง ไม่ไว้วางใจกัมพูชา รัฐบาลกัมพูชา คือนี้เราไม่ได้เกลียดคนกัมพูชานะ ไม่ได้พูดว่าแค่เกลียด แต่เราไม่ไว้วางใจ อ่า การดำเนินการของรัฐบาลผู้นำหรือผู้ปกครองกัมพูชา สอง เราไม่ไว้วางใจในสิ่งที่ ผู้มีอำนาจทางการเมืองตัวจริง ในขณะนี้ดำเนินการนะ เออ เพราะว่ามันจะเหมือนกรณีแบงก์ชาติอะ
ค่ะ
ถ้าเกิดมันผิดพลาดเกิดความเสียหายไปแล้ว มันย้อนกลับไม่ได้อะ
อืม
ถูกไหมล่ะ เออ ย้อนกลับไม่ได้
ใช่ค่ะ
นะ
ค่ะ มันจะ เรา เรา เราควรจะป้องกันไว้ตั้งแต่แรกไม่ดีกว่าเหรอ ใช่ไหมคะ เพราะว่า
เออ นะ
ถ้าไป ไปแก้ปัญหาทีหลังเนี่ย
ทำไมถึงต้องมา
มันแก้ไม่ได้
มาชี้หน้าด่ากันเองล่ะ มาชี้หน้าด่าคนในชาติที่เขา
ค่ะ
เอ่อ ห่วงเรื่องพวกนี้ด้วยล่ะ
ค่ะ